Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Kru Dear Teaches English. Hello, how are you all my students? Uh, I hope everyone is doing fine. I hope everyone is happy. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show it, if you're happy and you know it, clap your hands. อ่าคุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนจะ happy นะคะ มีความสุขกันเนาะ โอเค วันนี้นะคะเรายังอยู่ที่การอ่านนะคะ วันนี้เนี่ยยังอยู่ที่การอ่าน และวันนี้คุณครูอยากจะให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจเรียนเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าท้ายคาบเนี่ยเราจะมีการทดสอบกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่คุณครูสอนในวันนี้ เป็นสิ่งที่คุณครูจะทบทวนให้กับเด็กๆ เพื่อเตรียมตัวให้เด็กๆพร้อมสำหรับการสอบในท้ายคาบนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามเนาะ พยายามนะคะ ฟังตั้งใจออกเสียงไปด้วย จำลักษณะของตัวอักษรทุกตัวด้วยนะคะ โอเค อ่า ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนนะคะ เรามาทบทวนเสียงตัวอักษรที่เราเรียนกันไปก่อนเลยนะคะ พร้อมไหมคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ สังเกตเนาะ สังเกตรูปนะคะ ที่อยู่บนหน้าจอที่คุณครูขึ้นให้ตอนนี้นะคะ ว่ามีรูปอะไร อ่า และถ้ามีรูปเหล่านี้เราจะทำท่าอะไรแล้วมันต้องออกเสียงอะไรไปด้วยนะคะ เด็กๆก็คิดดูดีๆนะคะ อ่า คุณครูมีตัวอักษรให้เด็กๆเลือกด้วยนะคะ อ่า เด็กๆก็เลือกตัวอักษรที่คุณครูให้มานะคะ คุณครูให้มาถึงหกตัวนะคะ เด็กๆก็ต้องลองเลือกดูว่าเสียงนี้เนี่ยที่ทำท่าแบบนี้ที่หนูเลอะหมึกใช่ไหมคะ อ่า เราต้องออกเสียงว่ายังไง อ่า ระหว่าง เอะ อี หรือว่าอึน นะคะ อ่า ตอนนี้คุณครูจับเวลาให้เด็กๆคิดนะคะว่าเราจะเลือกตัวไหนดี โอเค เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะ เด็กๆได้คำตอบกันหรือยังคะ อ่า ตอนนี้คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่ามันคือตัวอักษรตัวไหน เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ อ่า ได้คำตอบเหมือนครูไหมคะ E ตัวนี้คือเสียง E นะคะ E ชื่อของมันคือตัว I นั่นเองนะคะ อ่า นี่คือตัว I พิมพ์เล็ก อ่า มาดูตัวที่สองค่ะ อ่า นี่คือรูปอะไรคะ เวลาเราอ่านเราจะทำท่าเป็นเสียงของงูนะคะ อ่ะ เลือกเลยค่ะ ตัวอักษรตัวไหนคะ Choose one. Choose one letter. อ่า ตัวนี้เวลาเดินอยู่นะคะ Time's up หมดเวลาตอนนี้เด็กๆต้องมีคำตอบแล้วนะคะ What's your answer? เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลยนะคะว่าเสียงของงูเนี่ยคือตัวอักษรตัวไหน อ่า เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ โอเค ต่อไป อ่า รูปเครื่องบินค่ะ เสียงของเครื่องบิน เลือกเลยค่ะ Choose the correct answer. Choose เลือกเลยค่ะ ตัวอักษรตัวไหนคะ เวลาเดินอยู่นะคะ อ่า ได้คำตอบกันหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน อ่า โอเค คำตอบที่ถูกต้องคือ อึน อึน ใช่ไหมคะ คือเสียงของตัว N นั่นเองนะคะ อึน โอเค อ่ะ ต่อไปค่ะ เป่าเทียน อ่า เรานึกถึงตัวอักษรตัวไหน เลือกเลยค่ะ Choose one. โอเค Choose the correct letter. ตอนนี้เวลาเดินอยู่นะคะ Have you got your answer? ได้คำตอบกันหรือยังคะ อ่า ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน มา ใช่ไหมคะ อ่า เสียงนี้คือเสียงของตัว P นะคะ ชื่อของมันคือ P เสียงของมันคือ อ่า ดูรูปต่อไปเลยค่ะ มดค่ะ อ่า เสียงนี้จะขึ้นต้นคำว่ามดนะคะ ตัวอักษรตัวไหนคะ เวลาเริ่มจับแล้วนะคะ โอเค เด็กๆ หาคำตอบเลยค่ะ อ่ะ time's up หมดเวลาค่ะ ตอนนี้ทุกคนมีคำตอบเนาะ โอเค อ่า เฉลยก็คือตัว A เสียงของมันคือ แอะ แอะ มดไต่ มดไต่ แอะ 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 โอเค อ่ะ ต่อไปค่ะ เทนนิส นะคะ ตีเทนนิสกัน อ่า ตัวอักษรตัวไหน ค่อยๆคิดนะคะ เลือกดีๆ choose one correct answer ตอนนี้เวลาเดินอยู่นะคะ ได้คำตอบกันหรือยังคะ เฉลยคือ ใช่ไหมคะ ตัว T เสียง โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะคะ กับการทบทวนเสียงของทั้งหกตัวอักษรนะคะ อ่า ตอนนี้เด็กๆควรจะจำแล้วนะคะว่าลักษณะของแต่ละตัวอักษรเนี่ยเป็นยังไง เขียนยังไง ตัวพิมพ์เล็กตัวไหนเต็มบรรทัด ตัวไหนครึ่งบรรทัด ตัวไหนมีหางลงมาด้านล่าง จำให้ดีๆนะคะ โอเค อ่ะ คราวนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านกันนะคะ Let's read เดี๋ยวเราจะเอาเสียงที่เราเรียนกันไปนะคะ ทั้งหกเสียงนะคะ มาผสมกันเป็นคำค่ะ ลองดูซิว่าเด็กๆเนี่ยจะอ่านกันได้ไหมนะคะ เด็กๆพยายามอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูด้วยนะคะ ออกเสียงตามคุณครูเลยนะ อ่ะ เรามาดูคำแรกค่ะ ขึ้นต้นด้วยเสียง แอะ แอะ ตามด้วยเสียง s Repeat after me เด็กๆออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ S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  นะ ต่อไป แอะ อึน แอะ อึน N N N ออกเสียงตามคุณครูนะคะ N โอเค ตัวต่อไปค่ะ แอะ T แอะ T แอะ T at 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 ออกเสียงไปด้วยนะคะ แอะ P แอะ P แอะ App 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 โอเค เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป E เราเปลี่ยนสระนะคะ E S E S is ออกเสียงว่า is E แล้วก็ s is นะคะ ตัวต่อไปค่ะ E อึน E อึน อ่ะ in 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 E ตามด้วย t E T E T it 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 โอเค ต่อไปนะคะ E P E P ip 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 นะ ออกเสียงเยอะๆนะคะ ฝึกออกเสียงบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะส่งรูปนะคะหน้านี้นะไปให้เด็กๆนะคะในกลุ่มไลน์ส่งการบ้านนะคะ ให้เด็กๆได้ลองฝึกอ่านกันนะคะ เวลาว่างๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะ ตามไม่ทันเมื่อกี้เนาะ เด็กๆก็สามารถกลับไปได้นะคะ วนกลับไปดู คราวนี้คุณครูมีกิจกรรมพิเศษมาให้นะคะ เด็กๆได้ทำกันนะ กิจกรรมพิเศษของเราก็คือ ให้เด็กๆนะคะ อัดวิดีโอฝึกอ่านออกเสียงคำนะคะ ที่มีสองตัวอักษรที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ที่มีแปดคำนะคะ ส่งมาให้คุณครูในไลน์ส่งการบ้านนะคะ ในไลน์กลุ่มส่งการบ้านภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านให้คล่องก่อน ฝึกอ่านเสร็จแล้วอัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูนะคะ ส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้ไม่บังคับนะคะ แล้วแต่ความสมัครใจของเด็กๆเลย แต่ถ้าเกิดส่งมาก็จะได้คะแนนนะคะสำหรับกิจกรรมพิเศษนะคะ โอเค เด็กๆฝึกอ่านเยอะๆนะคะ จะได้เก่งๆเนาะอ่านะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการเขียนนะคะ ตัวอักษรที่เราเรียนกันไปอีกสักหนึ่งรอบก่อนที่เราจะเริ่มการสอบนะคะ อ่า คุณครูจะเขียนให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆตั้งใจดูนะ เดี๋ยวสอบแล้วเนี่ย เด็กๆต้องทำเองแล้วนะคะ อ่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ คือเสียง อ่า ตัวนี้คือตัว S ใช่ไหมคะ ครึ่งบรรทัดนะคะ เราจะเขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเขียนมาครึ่งบรรทัด ถ้าสมมุติ คุณครูอ่านตัวนี้ไปแล้วเด็กๆเขียนมา เต็มบรรทัด อ่า คุณครูก็จะหักคะแนนนะคะ ตอนนี้เรายังไม่เขียนอะไรนะคะ ตอนนี้เด็กๆฟังคุณครูก่อนนะคะ อ่า คุณครูแค่ทบทวนให้นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เริ่มสอบนะคะ อ่ะ ตัวอักษรตัวที่สองคือตัว แอ เสียง แอ นะคะ เขียนสวยๆนะ คุณครูขออนุญาตเขียนอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ กลมๆก่อนนะคะ แล้วก็ลากลงมาหนึ่งเส้นนะคะ ครึ่งบรรทัดนะคะ สำหรับตัว A พิมพ์เล็กนะคะ ครึ่งบรรทัดนะ ใครเขียนมาเต็มบรรทัดเป็นยังไงคะ คุณครูก็หักคะแนนนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นการสอบ โอเคไหมคะ อ่ะ มาดู ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปคือตัว T นะคะ ตัว T เสียง T T ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยเต็มบรรทัดนะคะ เป็นตัวพิมพ์เล็กแต่เขียนเต็มบรรทัดนะคะ มีเส้นยาวๆหนึ่งเส้นเต็มบรรทัดเลย แล้วมีเส้น ตรงขวางมาหนึ่งเส้นนะคะ แนวนอนหนึ่งเส้น แนวตั้งหนึ่งเส้นนะคะ นี่คือตัวที่มีเสียงว่า โอเค ตัวต่อไปนะคะ คือเสียง P คือตัว P นั่นเองนะคะ ตัวนี้ครึ่งบรรทัดเหมือนกันนะคะ เด็กๆ แต่มันจะพิเศษตรงที่มันมีหางลงมาด้านล่างนะคะ มีหางโผล่ลงไปด้านล่างด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าตัว P พิมพ์เล็กเขียนแบบนี้นะ โอเค ต่อไป ตัวต่อไปคือตัวอะไรคะ ตัวที่มีเสียงว่า E โอเค E อ่ะ เขียนตรงๆ อันนี้คุณครูเขียนเบี้ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูลบดีกว่า อ่ะ เขียนใหม่นะคะ อีกสักหนึ่งรอบ เด็กๆ พยายามเขียนให้สวยที่สุด เขียนให้ตรงที่สุดนะคะ และพยายามเขียนด้วยตัวเองนะ อ่ะ ตัว I พิมพ์เล็กนะคะ ครึ่งบรรทัดเหมือนกันนะคะ ขีดหนึ่งขีดแล้วมีจุดลอยอยู่ด้านบน โอเคไหมคะ นั่นคือตัว I พิมพ์เล็กนะคะ อ่ะ และอีกหนึ่งตัวค่ะ อีกหนึ่งตัวคือตัวที่มีเสียงว่า อึน ใช่ไหมคะ อึน เราลากเส้นลงมาหนึ่งเส้นแล้วก็โค้งๆขึ้นไปนะคะ แบบนี้ โอเคไหมคะ ครึ่งบรรทัดเหมือนกันนะคะ สำหรับตัว N พิมพ์เล็กนะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ เด็กๆจำให้ได้นะ บางข้อนะคะที่คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังหลังจากนี้เนี่ย คุณครูอาจจะให้เด็กๆเขียนสองตัวอักษรก็ได้นะคะ ในหนึ่งข้ออาจจะมีสองตัวอักษร เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องฟังดีๆ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น <coughs> เอ่อ คำว่าอะไรดี สมมุติคุณครูจะให้เด็กๆเขียนคำว่า app อ่ะ app นะคะ เราก็มีตัวที่มีเสียง แอะ แล้วก็ โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะสะกดจะอ่านให้ฟังแบบชัดๆช้าๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อ่ะ สมมุติคุณครูให้เด็กๆเขียนคำว่า is is เด็กๆก็จะต้องเขียนสองตัวติดกันนะคะ e s is e s is อ่า ครึ่งบรรทัดแบบนี้ โอเคไหมคะ อ่ะ คราวนี้เราจะเริ่มการทดสอบของเราแล้วนะคะ เด็กๆเตรียมสมุดของตัวเองขึ้นมาเลยค่ะ อ่า หยิบสมุดของตัวเองขึ้นมาเลย ขึ้นหน้าใหม่เลยค่ะ วันที่ไม่ต้องเขียนนะคะ ขีดเส้นหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆเขียนหัวข้อก่อนนะคะ เหมือนกับคุณครูเลยนะ พยายามเขียนให้เรียบร้อยนะ ถ้าใครเขียนมาแล้วคุณครูไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะคะ คุณครูก็ไม่ให้คะแนน หรือถ้าเขียนมาแล้วก็ผิดตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ เอ่อ เต็มบรรทัดครึ่งบรรทัดอะไรเงี้ย คุณครูก็จะหักคะแนนไปบ้างนะคะ โอเค เตรียมดินสอเลยค่ะ take your pencil อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนกันนะคะ อ่า เราจะเขียนคำว่า test test ก็คือการทดสอบนะคะ ตัว T พิมพ์ใหญ่ ตัว E พิมพ์เล็ก ตัว S พิมพ์เล็ก แล้วก็ตัว T พิมพ์เล็กนะคะ test เป็นการทดสอบครั้งที่หนึ่ง อ่า แล้วเขียน test ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ test one โอเค อ่ะ หัวข้อเขียนแบบคุณครูเลยนะคะ ต่อไปนะคะ บรรทัดด้านล่างนะคะ อ่า เราก็จะเขียนข้อไว้ก่อน เขียนตัวเลขไว้ก่อนนะคะ เราเขียนหนึ่งบรรทัดเว้นหนึ่งช่องนะ หนึ่งช่องเว้นหนึ่งช่องนะคะ โอเค อ่ะ เราเขียนเลขหนึ่งเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง และเราก็เขียนข้อที่สอง เขียนไปจนถึงข้อที่แปดนะคะ วันนี้เราจะทำแบบทดสอบกันทั้งหมด แปด ข้อนะคะ ง่ายๆค่ะ เด็กๆทำได้ อย่าเพิ่งตกใจ อู้แปดข้อเยอะจังเลยคุณครู เด็กๆทำได้ค่ะ คุณครูมั่นใจนะ โอเค อ่ะ เด็กๆเขียนไปจนถึงเลขแปดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อที่หนึ่งกัน อ่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมโอเค เดี๋ยวเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ You have to listen listen very carefully ตั้งใจฟังนะคะ มีสมาธินะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มจากการอ่านข้อที่หนึ่งให้เด็กๆฟังนะคะ Are you ready? พร้อมกันหรือยังคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ฟังดีๆนะ แล้วเขียนตัวอักษรที่ถูกต้องลงไปนะคะทุกอย่างข้อหนึ่งถึงข้อแปดให้เขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ คุณครูจะอ่านให้ฟังแค่สามรอบนะคะ ข้อละสามรอบ ข้อที่หนึ่งเขียนเสียง ตัวอักษรที่มีเสียง ต่อไปนะคะ ข้อที่สองข้อที่สองคือเสียง แอะ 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 ค่อยๆเขียนนะคะ ถ้าเด็กๆจำไม่ได้เด็กๆเว้นไว้เลยนะคะ ไม่ ไม่เป็นไรนะคะ <coughs> จำไม่ได้เว้นไว้นะ ต่อไปข้อที่สามนะคะที่อยู่ในคำว่า tennis นะคะ โอเคเนาะ ค่อยๆเขียนนะคะ คุณครูอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ข้อที่สาม โอเค ต่อไปข้อที่สี่นะคะ number four ข้อที่สี่ อึน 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 โอเคไหมคะ ตอนนี้เราผ่านไปแล้ว สี่ ข้อนะคะ เด็กๆค่อยๆเขียนคุณครูย้ำนะคะ ทำด้วยตัวเองนะคะ ทำด้วยตัวเองเราจะภูมิใจกว่าเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะขึ้นข้อห้ากัน เดี๋ยวขอคุณครูเขียนข้อก่อนนะคะ เขียนตัวเลขข้อก่อนนะคะ ของเด็กๆ น่าจะเขียนเสร็จแล้วเนาะ โอเค number five six seven eight อ่า ทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันนะคะ อ่า คราวนี้เรามาดูข้อที่ห้าค่ะ number five listen E E E ต่อไปนะคะ number six ข้อที่หกนะคะ คราวนี้จะมีสองตัวอักษรนะคะ สองตัวอักษรนะ เด็กๆฟังดีๆนะคะ ว่ามีตัวอักษรอะไรบ้างนะคะ สองตัวอักษรนะคะ S S รวมกันเป็น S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  นะคะ ข้อที่หกนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ number seven ข้อที่เจ็ด สองตัวอักษรเหมือนกันนะคะ E อึน E อึน อ่านว่า in in ค่ะ มีสองเสียงนะ e อึน ฟังดีๆนะคะ ถ้าไม่ทันเด็กๆกดหยุดไว้ก่อนนะคะ ข้อที่เจ็ด e อึน ต่อไปข้อที่แปดนะคะ มีสองตัวอักษรเหมือนกันนะคะ ฟังดีๆนะคะ สองตัวอักษรเหมือนกัน แอ t แอ t อ่านว่า at แอ t แอ แอ t อ่า F ant แล้วก็ tennis สองตัวติดกันนะคะ F โอเคไหมคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากข้อที่แปดนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองนะคะ เขียนชื่อของตัวเองนะ เขียนชื่อของตัวเองนะคะ อ่า แล้วก็ถ้าให้ดีนะคะ เด็กๆก็เขียนปอไปด้วยนะคะ ว่าเราอยู่ปออะไร P one slash six สมมุตินะคะ คุณครูอยู่ห้องปหนึ่งทับหกนะ สมมุตินะคะ อ่า เราก็เขียนชื่อห้องไปด้วยนะคะ โอเคนะ แปดข้อนะคะ อ่า คุณครูรอตรวจแบบทดสอบของเด็กๆนะคะ จะดูว่าเด็กๆได้กันคนละกี่คะแนนนะคะ คราวนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ถ่ายรูปของตัวเองนะคะ ส่งมา ฟังดีๆนะคะ ถ่ายรูปแบบทดสอบของเด็กๆนะคะ ส่งมา รอบนี้เราจะไม่ส่งมาในกลุ่มไลน์ส่งการบ้านนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแขวนลิงก์ไว้ให้นะคะ ลิงก์ส่งงานส่งการบ้านนะคะ ในกลุ่มส่งการบ้านจะมีลิงก์หนึ่งลิงก์เอาไว้ให้เด็กๆส่งแบบทดสอบนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเข้าไปดูในกลุ่มส่งการบ้านภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูจะแขวนลิงก์ไว้ให้นะคะ ในลิงก์เมื่อเด็กๆคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เขาจะให้เด็กๆเขียนชื่อ นามสกุลเลขที่แล้วก็ห้องเด็กๆเขียนให้ชัดเจนนะคะ หลังจากนั้นก็เพิ่มรูปภาพลงไปแล้วกดส่งนะคะ พอเด็กๆกดส่งเสร็จแล้วให้แคปหน้าจอเก็บไว้ด้วยนะคะ เป็นหลักฐานเนาะว่าเราส่งมาให้คุณครูแล้วนะคะ แต่ถ้าลืมแคปก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าในระบบของคุณครูก็จะเก็บข้อมูลของนักเรียนเอาไว้อยู่แล้วนะคะ แต่นักเรียนต้องเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ คุณครูย้ำนะ โอเค ถ้าเกิดว่าเด็กๆมีปัญหาในการส่งแบบทดสอบนะคะ ให้เด็กๆรีบติดต่อคุณครูเลยนะคะ ในกลุ่มไลน์ส่งการบ้านภาษาอังกฤษนะคะ แชทมาหาคุณครูเลยว่ามีปัญหาค่ะหนูเปิดลิงก์ไม่ได้ค่ะหนูส่งในลิงก์ไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูจะบอกวิธีการอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะให้เราทำยังไง โอเคไหมแต่ไม่ต้องถ่ายรูปย้ำนะคะว่าไม่ต้องถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มส่งการบ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการลอกข้อสอบเกิดขึ้นนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆทุกคนทำด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น ทำด้วยความสามารถของเราไม่ต้องลอกใคร ไม่ต้องถามใครได้คือได้ไม่ได้คือไม่เป็นไรนะคะ คุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆได้หรือไม่ได้ แล้วคุณครูจะได้ปรับปรุงอ่าคุณครูอาจจะช่วยสอนเด็กๆเป็นเป็นรายบุคคลก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณครูอยากจะเห็นจริงๆว่าเด็กๆเข้าใจหรือไม่เข้าใจ โอเคไหมเพราะฉะนั้นทำด้วยความสามารถของตัวเองนะคะนะ โอเค สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะ ที่ช่วยดูแลเด็กๆนะคะ เป็นอย่างดี แล้วก็ขอบคุณนักเรียนด้วยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยตั้งใจทำแบบทดสอบนะคะ ตั้งใจทำและทำด้วยตัวเองอ่าอันนี้ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ โอเค คุณครูขอจบการเรียนการสอนของเราไว้เพียงแค่นี้นะคะ Thank you very much. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.